สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชม ปืนยิงปลาทรงcz นะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับรางกลมนะครับ ปีกค้างคาวอลูมิเนียมนะครับ ตัวจับกระบอกเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ไกกล่อง safe นกนะครับ ระบบ Easy Lock ตัวใหม่ของช่างคิวนะครับ จะมีระบบล็อกตรงนี้นะครับ หรือว่าดันลูกดอกเข้าปกติก็ได้นะครับ ดันเข้าปกติก็ได้ ในกรณีที่เงี่ยงลูกดอกสั้นนะครับจับไม่ถนัดมือก็ดันเข้าไปชนแล้วก็กดตรงนี้ลงนะครับ มันจะล็อกนะครับ แล้วก็ระบบ safe นิ่มนะครับ ระบบ safe นิ่มนะครับ นิ่มไม่ได้หมายความว่าหลวมนะครับ เข้าง่ายไม่ได้หมายความว่า มันจะหลวมนะครับ เนี่ยคือมันล็อกนิ่มพอดีนะครับ แต่ไม่หลวมไม่คลอน นะครับ ไม่หลุดเองแน่นอนนะครับ safe นะครับ แข็งแรงนะครับ แต่ว่านิ่มเข้าง่ายนะครับ safe ระบบล็อกก็ล็อกง่ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูระบบ ไกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมงานนะครับนี่ครับ ลูกดอกนะครับ ลูกดอกเรา ดันเข้า ปกติก็ได้นะครับ ดันเข้าไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ดันเข้าไปเลยก็ล็อกเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้จับนะครับ มือหนึ่งจับกล้องนะครับ มันก็ล็อกเหมือนกันนะครับ safe นะครับ หรือว่า อีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเงี่ยงตรงนี้มันสั้นนะครับ เราจับไม่ถนัดนะครับ ก็ดันไปชนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ลงนะครับ ล็อกง่ายมากนะครับ นะครับ กดเล่นได้ทั้งวันนะครับตัวนี้ นะครับ มาดูตัวงานนะครับ คันท้ายเป็นไม้ประดู่นะครับ คันท้ายเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ ระบบ safe เป็นระบบ safe นกนะครับ รางนะครับ สามารถใส่ลูกดอกได้5 มิลนะครับ รางรองรับลูกดอกได้5 มิลนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ ติดต่อเข้ามาตามนี้นะครับ ปืนยิงปลาทรงcz ไม้ประดู่งานสั่งทำนะครับ พวกนี้จะมีมัดจำ500นะครับ จะเป็นงานสั่งทำนะครับ พวกนี้ ทำตามคิวนะครับ ยังประกอบไม่เสร็จเลยนะครับ เอาจับมารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ รางก็ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ รางก็จะต้องขัดออกก่อนนะครับ นี่คือยังเป็นงานดิบอยู่ ชุดด้านหลังก็โก่งไกก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็ตัวล็อกกระบอกยังไม่ได้ใส่นะครับ จับมารีวิวให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ งานที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นเนี่ยครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราก็จะต้องไปขัดรางอีกนะครับ ราง ตอนผลิตมา ตอนกัดร่อง ตอนเจาะปีกเจาะไกมันก็จะมีรอยขูดขีดนะครับ เราก็จะต้องไปขัดออกก่อนนะครับ พวกนี้ เอามาให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ